รีวิวไผ่มณีแอนตี้เม็ด ยาวนะครับ เร็วกันนะครับมาดูกันว่าจะได้กี่แต้ม ต้องบอกมาก ของมันมีคุณภาพนี่ ไม่มา เออ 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 เออ
โอ้ย ไม่ออกมาลูกไม่ไปเลยอ่ะ
ลูกไม่ไปเลย
โอ้ย1-2 แน่ โอ้
โทษครับ
ยโอ้โห
3-1 1-3
3-1
ติดพัน
2-3โอ้โห ถือว่ามีความหลอน2-3พี่เสือลูกนึง เท่ากัน
อืม
4
อืม
5-3ไม่ใช่4เท่าถูกแล้วพี่เสิร์ฟ6-4 4-6โอ้ยทำไมไม่เข้าโพลลูกถอยไปทำไมเนี่ยเข้าใจตัวเอง อยู่โพอยู่แล้ว5เท่า6 7
สุดยอดแห่งการหยุดต้องตีไม้ไผ่มณี แรงถ้าเหลือครึ่งเดียว
8 7 8 7มาแต้มอยู่
อี
5 7 9
โอ้ย
8 9โอ้ยเสียจริงแบบนี้
ไหวไหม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  ซัดเข้าไปโฟร์แฮนด์
9เท่ากัน 9-0
พี่ไผ่รอดไหมพี่ไผ่ คนบ้านเดียวกันเด้อ คนบ้านเดียวกันเด้อพี่ไผ่คนบ้านเดียวกันเด้อพี่ไผ่คนบ้านเดียวกันโอ้เกม
เกือบไม่อยู่โอ้ยเกือบตายไม่ธรรมดาไอ้อัน ความหลอนใช้ได้
ใช่ แต่เราก็
เหนียวเงิน
คู่ไม้เรา
เช็ค1 นาที
เดี๋ยวดูใหม่นะครับเสร็จไปแล้วไผ่มณี3 นาที